ฐธรรมนูญด้วยหรือไม่ ส่วนวันครบรอบหนึ่งปีของคสชวันนี้นั้นนะคะ ท่านนายกเองก็รู้สึกพอใจในผลงานพร้อมกับยืนยันด้วยว่า
ส่วนช่องแปดเพื่อทั่วบ้านของเรานะครับวันนี้ก็จะพาไปดูปัญหาเรื่องของน้ำในคลองที่ระนองเน่าเสียนะครับเนื่องจากโรงงานผลิตอาหารทะเลนั้นปล่อยน้ำลงมาไม่มีการบำบัดนั่นเองนะครับเราจะมาติดตามปัญหานี้
สภาพน้ำที่มีคราบดำและส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงถูกปล่อยออกมาจากโรงงานผลิตอาหารทะเลขนาดใหญ่ ในตำบลบางริ้นอำเภอเมืองจังหวัดระนองคลองสาธารณะเป็นประจำทำให้ชาวบ้านกว่าสิบหลังคาเรือนที่อาศัยอยู่ด้านหลังโรงงานได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากต้องใช้น้ำในลำคลองทำการเกษตรปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงเป็ด นอกจากนี้น้ำที่ถูกปล่อยออกมายังมีกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรง โดยที่ผ่านมาชาวบ้านเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานของทางจังหวัดแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า
ก็มีการร้องเรียนไปที่เทศบาลบางริ้นบ้างสหการจังหวัดบ้าง แต่ก็ไม่มี
โอ้ยสุดยอดเลยตัวนี้เทคสวยมาก สวยมากเลย
การทานเราไม่อ่านมาอ่าน